ได้อาทิตย์กว่าแล้วค่ะทุกคน มาสังเกตการทาบต้นทุเรียนต้นนี้ เราทาบวันนั้นเราไลฟ์สดในการทำการทาบทุเรียนต้นนี้ แต่นี้ ยอดของเขาเฉาๆเพราะว่าน้ำตรงนี้ที่เรา อันนี้น้ำมันไม่ไม่มีเนาะ นี่ไม่ไม่มีในถุงมัน เราต้องต้องเจาะแล้วหยอดน้ำลงไปในถุงมัน นะทุกคนเราไม่ได้มาดูหลายวันแล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไรนี่น้ำไม่มีตรงนี้เราให้น้ำมันไปก่อนรากมันขาดน้ำเลยทุกคน ให้น้ำมันไป นะค่อยๆทำนะทุเรียนน่ะ เราจะไปทำแบบแรงๆหรือว่า แบบ ไม่สังเกตเลยไม่ได้นะ ตัวนี้มันยังขาดน้ำอยู่ เราต้องให้น้ำมันไปเรื่อยๆ ให้ลงไปในถุงนี้นะทุกคนจริงๆเราลืมตัดวันนั้นลืมเอากรรไกรตัดเนาะ อ่าฉีกกันนะทุกคนลืมเอา อืม นี่ เอาน้ำหยอดลงไปให้ให้ดินมันชุ่มอยู่ตรงนี้ให้มันอมน้ำอะทุกคน อืมแล้วก็หยอดลงไปเลยนะทุกคน นี่ นะ เอาน้ำใส่ลงไป มันขาดน้ำมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนอ่ะพอแล้ว อืมแล้วค่อยให้อีกวันหลัง เอานี้คุมไว้นะทุกคน คุมไว้ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ลุ้นๆไปนะคะทุกคน ดูว่า อาการของมัน ยอดของเขาไม่โอเคมันเหี่ยวเราก็ไม่ให้น้ำเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็มาดูนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่ามันรอดก็คือ เราจะได้ตัดยอดตรงนี้เนาะใบมันเฉาเราก็จะเริ่มเก็บใบนี้ออกก่อนนะทุกคนนะ เก็บ เก็บใบแต่ไม่ตัดยอดก่อน เอาเอาว่าเก็บใบไม่ให้ใบมันสวยเกิน เพื่อจะได้ให้ตัวนั้นมันมาสมานได้ไวนะทุกคน เราก็เล่นเก็บใบมันไปก่อน ถ้าจริงๆอ่ะถ้ามันติดแล้วเราจะตัดยอด แต่นี้มันยังไม่ติดเราก็จะเด็ดใบนี้ออก เด็ดใบนี้ออกนะทุกคน เพื่อให้ อ่า มันไม่กินปุ๋ยอะทุกคน เออมันไม่มี อะไรที่ไปช่วย มันแย่งปุ๋ยอะเนาะใบมันจะแย่งปุ๋ย มันก็จะทำให้ทุเรียนตรงนั้นมันติดช้าก็จะเอาใบมันออกให้หมดเลยนะตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ ในการทาบทุเรียน ก็มาสังเกตแล้วมันดูไม่ค่อยจะโอเคเราก็มาเอาใบข้างบนนี้ออกไป นะใบในต้นต้นอันนี้เขาเรียกต้น ต้นอะไรนะต้น อ่าต้นแม่เนาะ ในต้นแม่ที่เราเอามาทาบ เราเปลี่ยนยอดยอดตัวนี้นะ เนี่ยเราก็ดึงออกไปหมดเลยนะทุกคน นี่ ให้มันเหลือตัวนี้เผื่อมันฟื้นขึ้นมามันก็จะได้ ติดตรงนี้เลยนะทุกคน ถ้าเราออกแค่นี้มันเหลือยอดไม่เป็นไรนะ เอายอดมันไว้ก่อนเพราะตัวนี้มันก็ยังต้นเล็ก เราเอาแต่ใบมันออกนะทุกคน ใบมันออกไปเลย นะออกเกือบหมดนั่นแหละเอาไว้ไม่กี่ใบ นะแล้วก็ดูนะทุกคนดู ดูที่เราทาบนก่อนเนี่ย มันขาดน้ำมาทุกคน เราลืมให้น้ำนะ แล้วโคนมันตั้งเถอๆอยู่เนาะ โคนมันตั้งเถอๆอยู่ ทางโน้น เมื่อสักครู่ให้น้ำไปก็ ก็โอเคแหละ เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ